สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็น พัดลมนะครับกังหันลม เราจะทดสอบ เอ่อ ไดปั่นไฟ ดี ซี นะครับ สิบสอง โวลต์กับใบพัดลมนะครับ ใบพัดลมนี่ที่เรามาทดสอบก็มีอยู่สอง สองใบนะครับ จะเห็นว่าเหมือนเหมือนกันนะครับใบนี้ ใบนี้กับใบสีฟ้านะครับ เรามาทดสอบใบสีแดงก่อนนะครับ สีแดงกับสีเขียวสีฟ้าเนี่ยนะครับ ดูใบสีแดงนะครับ เรา ต่ออย่างนี้นะครับ ดูการหมุนของเขานะครับ นี่นะ นี่นะครับ ตอนนี้หมุนเปล่าๆนะครับไม่ได้ต่อ จอนะครับ ไฟขึ้นแค่สิบโวลต์สิบเอ็ดโวลต์นะครับตรงนี้เป็นการใช้ใบพัดลมที่ ไม่ดีนะครับตัวนี้ใบพัดลมต้องถอดต้องตรวจต้องทดสอบก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนใบ แบบสามใบดู ครับตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นใบ ใบที่ขายตามร้านอมรนะครับ เราลองดูนะครับ ตัวนี้ก็ได้ไฟแค่สิบเอ็ดโวลต์เหมือนกันนะครับ สิบเอ็ด สิบสองโวลต์นะครับตรงนี้ยังชาร์จไม่เข้านะครับถ้าอย่างนี้นะครับ แล้วใบสั่นด้วยนะครับใบน้ำหนักเยอะ นี่ก็เลยสั่นนะครับ ไฟแค่สิบเอ็ดโวลต์นะครับตรงนี้ยังไม่ได้ต่อสายชาร์จนะครับ เดี๋ยวเรา เปลี่ยนเป็นใบที่ เราทดสอบแล้ว ครับตัวนี้เป็นใบที่เราได้ทดสอบแล้วนะครับ ใบแต่ละใบเราต้องทดสอบก่อนนะครับว่าเขามีกำลังแล้วก็แรงบิดเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เราให้ดูนะครับ นี่เริ่มหมุนแล้วนะครับ เห็นว่าเขาขึ้นไปถึงสิบสี่ สิบห้าโวลต์เลยนะครับ นี่นะครับ มอเตอร์ ไดปั่นไฟตัวเดิมนะครับแต่ว่าใบนี้หมุนได้เร็วเร็วกว่านะครับ ใบปั่นไฟตัวเดิม โอเคนะครับ ตัวนี้ถ้าไฟชาร์จไฟขนาดนี้เขาก็ชาร์จไฟได้แล้วนะครับ ลองต่อ ต่อชาร์จดูนะครับ ถ้าเรา ชาร์จก็ต้องใส่ผ่านไดโอดตัวหนึ่งนะครับ เพื่อกันไฟกลับขั้วนะครับเนื่องจากว่า ไดปั่นไฟตัวนี้เราไดนาโมตัวนี้มันเป็นแม่เหล็กแล้วก็มีแปลงถ่านนะครับ เราใช้แบบ เป็นมอเตอร์นะครับเอามอเตอร์มาแปลงทำเป็นไดนาโมนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าเขาชาร์จแล้วนะครับชาร์จตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สี่ห้าร้อยมิลลิแอมนะครับ สามร้อยมิลลิแอม ห้าร้อยมิลลิแอมนะครับชาร์จน้อยเพราะว่าเป็น ใบพัดลมนะครับแต่เขาก็จะชาร์จ เรื่อยๆนะครับมากขึ้นนะครับตรงนี้ถ้าเราเอาไปชนกับไอแอร์ คอยล์ร้อนนะครับของ air condition นะครับ แอร์หนึ่งตันสองตันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใบพัดลมที่เขาเป่าออกมาเราก็มีปล่อง หุ้มลมเพื่อให้ลมมันตรงเข้ามาที่ใบพัดนี่ก็จะใช้ได้นะครับ มีหลายท่านเอาไปใช้ทำแล้วนะครับ ตัวนี้เขาก็ชาร์จขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างนี้นะครับสิบ สิบสองโวลต์กว่าๆนะครับตรงนี้เท่ากับว่าชาร์จได้นะครับ พอเราเอา ตรงนี้สิบสองโวลต์กว่า พอเราเอาสายออกนะครับ เอาสายออกเขาก็จะขึ้นเป็นสิบสี่ สิบห้าโวลต์นะครับอย่างนี้นะครับ ครับตรงนี้เราก็ทดสอบให้ท่านดูนะครับว่า กังหันลมที่เรามาใช้ใบพัดลมที่เรามาใช้นะครับ มันก็มีส่วนเกี่ยวกับการ หมุนแล้วก็แรงต้านนะครับของ ใบพัดนะครับ นี่นะครับ มอเตอร์ตัวนี้เป็น ไดนาโมนะครับไดนาโมตัวนี้เป็นมอเตอร์ที่เราแปลงมานะครับ เราแปลงเอามอเตอร์มาทำไดนาโมนะครับตรงนี้ เห็นว่า เราหมุน ตัวนี้เป็นเพลาใหญ่นะครับขนาดแปดมิลนะครับเกลียวซ้ายด้วยนะครับ สำหรับ ทำให้เกิดไฟนะครับพลังงานถ้าเราไปใช้กับกังหันน้ำจะดีมากเลยนะครับกังหันน้ำจะได้ไฟถึงแปดแอมป์นะครับที่เราทดสอบมาแล้วนะครับตัวนี้ ท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้อย่าง เจ Test Center เจ Test Product นะครับเรา มีไว้ให้ท่าน ได้ใช้งานนะครับสวัสดี